มาดูกันว่าจะโดนผีกระทืบหรือจะได้ไปกระทืบผี เล่นบ่เป็น <laughs> อะไรวะ
อืม
อุ้ย
อ๋อเข้าใจนะ
ผู้เล่นเกาหลี เรามีผู้เล่นเกาหลีเลยนะ
เอาวะ ลุงโอป้า มาลุงยามไม่ใช่ลุงยามครูลูกเสือ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่
เอานักเรียน เข้าค่ายเข้าค่าย
<laughs> เดี๋ยวนะ
ใครช้า
จับคนช้าหนึ่งนาย <laughs> ไม่ใช่นั่นรอดอแต่ผมเห็นมันมีตัวละคร ไม่รู้ว่าเป็นตัวละครใหม่หรือตัวละครเก่าอะ หน้าหล่อมาก
อี อ๋อน่ารอ
ชื่ออะไรดอปดอปเออนี่ไงนี่ไงตัวนี้แหละ เงียบเลยเปิด เงียบมาก
พี่ดูอยู่ที่ใคร
ไม่ได้อยู่ที่ผม
อาล็อกเกอร์
อ๋อ
ฆาตกรเป็นฮาร์ล็อกเกอร์ที่เราเห็น ผมเปิดกล่องนะผมมีไอ้นี่ perk เปิดกล่องเอาไว้
โอเค โอ้นี่ไงคุณกายอยู่นี่เอ้ย เสียงอะไรอ่ะ
เสียงผมมาเลยผมย่อ
เอ้ยเอ้ยมันผ่านผมไปมันผ่านผมไป
ผมเปิดกล่องคัมภีร์นะ
อืม
ฝากดูให้หน่อย
วิ่งไปหาเพื่อนปะวะ
ได้ของคัมภีร์ละ
อยากได้ perk ไอ้นี่อ่ะ หมุนตอนกดกล่องตอนเปิดกล่องมันหมุน360องศาได้
อ๋อเจอละ
เอ้ยตกใจ ถ้าเป็นไปได้อย่าเดินลงมาบ่อยๆนะตอนไล่นี่โดนแน่ๆ
ตามมาตามมา
เฮ้ยกล่องนี่ละ
เมื่อเราโดนเหรอ
ไม่มีใครโดนเลยเอาจริงตาเนี้ย
ฝากดูผมหน่อยโอ้โหนั่นไง
เงียบ เงียบมาก
ผม
เจอแล้วเหรอ
อยู่ด้วยผมอยู่ด้วยผมนั่นไง
เฮ้ยมา
เอก ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่
โอ๊ยไอ้เชย
ผมเปิดกล่องแป๊บหาอาวุธก่อน
อืม ทีไม่เพื่อนอ้า ผมรอมันมาข้างล่างแล้ว
ฟังหน่อยฟังหน่อย
มาผมอยู่
หาคุณโววะ เดี๋ยวโยนของแป๊บ
อ้า โอ้โห
ผมหา
ผมจะตายว่ะ
ระวังให้หน่อย ผมทำสายสิญจน์ให้อยู่
ใกล้ละ
อาจจะเอตัวเอง เชี่ยเอข้าวมันไก่ รอไหมคุณวกเอ๊ะไปช่วยคุณประคำแป๊บ
โอ้ประตูหาย โดนผมโดนละผมโดนละ
โดน เชี่ย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เพื่อนทำพิธีกันหมดละ
ชุบตัวเองได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ แต่ถ้าชุบตัวเองเลือดผมมันจะไม่เต็มไง
โอเคงั้น
ถ้าเจอวิญญาณมันก็เอาไปชุบผมดีกว่า ของผมก็ไม่มีอ่ะแบบผมกดวิ่งอย่างเดียว พอนานๆไปมันก็เหนื่อย ใช้วิธีการอะกะเอาอะ
อันนี้เราจะเล่นนานแค่ไหนคุณวก
ตานี้ตาท้ายปะล่ะ โอ้โหด่านนี้
เฮียเจอพี่เอข้าวมันไก่อีกไหมเนี่ย ตัวที่ เป็น เพื่อตัวอะไรนะ
ไอ้นี่เปล่า
เจนเหรอ
ไอ้ นักโทษปะ ได้ยินเสียงตะโกนเมื่อกี้ ไม่รู้อะ
ได้ยินเสียงผู้หญิงอะ
ผู้หญิงเหรอ ถ้าไม่เบลก็ผีพาย
ผมเปิดกล่องอยู่นะนี่ไง เชี่ยว่าวแล้ว โอ้ผมโดน
โดนเหรอ อยู่ไหนอยู่ไหน เดี๋ยวผมไปช่วย
ผมเปิดกล่องคัมภีร์อยู่
ให้เพื่อน อ้าว อันนี้ของผม
แล้วผมกดพลาดตะกี้มันน่าจะเห็นผม
ทำพิธีเฮ้ย
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
อยู่กับใคร
อยู่กับผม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 
โอเค
อ๋อผีพายมันไอ้นี่นี่ว่ามันปลา
ผมเปิดกล่องให้ โอเคได้ไหมวะ ไม้แช่เยี่ยวนะ ผมเลยเปิดกล่องแล้วตอนนี้ ใช้ความสามารถให้เป็นประโยชน์
ไอ้เชี่ยทีไหม สักทีไหมเพื่อน
ฝากจุ้งหน่อยนะผมกำลังปักเทียนอยู่
ว้าไปไหนวะ
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
เฮ้ยมันรู้ มันเอาผมอยู่ โหโดนผมวะ ฟาก แล้วใครยืนอยู่เนี่ย มันมา ก็หน่อยไม่เหี้ย ตามจัง
ผมวิ่งยาวนะ
อ๋อมันปลาสแต็ก ไอชิด
โอเคพวกเราสวดมนต์ต่อ โอเคช่วยเพื่อนครับ
โอ้โหมัน
เก็บยัน
จับได้ตั้งแต่ในกล่องอันนี้ว่ะ ผมตายแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมหาของทำพิธียาวนะ
โอเค เออ
ผมได้เปิดกล่องทุกกล่องอะตอนนี้ เปิดกล่องไว้เล่น
โอ้โห
ดูละ นี่เพื่อนเราเจอ
เสียงอยู่ข้างบน
ให้เพื่อนเราจูงให้อยู่ นี่
เฮ้ยลงมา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 มันลงมา
เดี๋ยวเพื่อนมันล่อ ผมวิ่งละผมวิ่งขึ้นด้านบนละ วงแตกวงแตก ผมหยิบไม้หวายเลยเฮียเจอกัน
ผมรอมันขึ้นมาละ
โอเคตรงนี้ใกล้จะเต็มละ จุกไว้หน่อยนะ
ไปแล้วจ้า
โอเคได้อันที่สองละ
โอเคมันยังอยู่กับผมอยู่ ผมรอไปข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างเราต้องไปทำพิธีนะ
มันอยู่กับผมอยู่เลยเนี่ย
ทำไมรู้สึกว่าผีรอบนี้มันหน่อมแนมจัง เรือเราแค่รู้สึก
หน่อมแนมนะ
ตึงใช่ไหม
เฮ้ยแต่มันปะเนี่ยมันตีผมเรื่อยๆเลยแต่ตีไม่โดนอะอะไรว่ามันโยนเกมเหรอ อยู่ข้างล่างแล้ว
เราโดน
เฮ้ยมันขึ้นมาขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมาไล่ผมอยู่ยังไล่ผมอยู่ ไอ้เหี้ยมันแค้นผมแล้วเนี่ย
ผมทิ้งไม้ไหวตรงทางขึ้น เมาได้นะ เอาไปสวดมนต์แบบ
มาไอ้เหี้ย วนรอบศาลาเลยแหละ อืม อืม เอาผีล่วงไปผีล่วงไป
มาตามผมตามผม
เออผมตามผมหากล่องอยู่หรือว่ามีใครได้ของทำพิธีไปแล้วแต่ยังไม่ได้ไปนี่ปะ
มีคนได้มีคนได้ อะไรผมอะไรผม
นี่มาละ เอาชี้ไม่โดน อ๋อโดนแต่ว่ามันเปิดโล่
อ่าฮ่าไอ้ชี้ยลืมไปมันเปิดโล
คุณกายอยู่ไหนอ่ะ
กินน้ำแป๊บ
เออนี่ผมนี่มาเล่นตรงนี้ได้ผมทิ้ง
อะไรผมอะไรผม
energy drink ไว้ให้ละ
มันเป็นไรใครวะ มันไปแคมป์เลยนี่หว่า
energy drink ไอ้ตายเถอะ แม่ง เรียกกันซะ
มันไปแคมป์
อ๋อมันเล่นกับเพื่อนอยู่เล่นกับเพื่อนอยู่ เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงตรงนี้ เจอที่ทำพิธีนะแต่ไม่เจออุปกรณ์
อืม อืม ไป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 
อืมตึงตึง
ไอ้ผีเอาผีท้อแล้ว อืม หน่อยไหมเพื่อน แล้วนี่คืออะไรอ่ะคือหาประตูนิวรณ์เหรอ
ใช่หาประตูเลยหาประตูเลย
ประตูนิวรณ์อยู่ไหนอ่ะ ไม่ใช่ตรงนี้ นี่ปะวะเอ้ย
ไม่ใช่ดิ
ได้ยินเสียง
เราออกเลยก็ได้นะเราไม่ต้องไฟกับผีอ่ะ
ใช่ใช่ผมกำลังหาเอ้ย เพื่อนเพื่อนติ๊กตรงนู้น
เจอผม ประตูนิวรณ์อยู่ไหนวะ
เฮ้ย ผมเจอประตูแล้วปะวะ
เจอเราติ๊กนะ อยู่ชั้นล่างนะ
อ๋อนี่ไงเจอประตูแล้วเดี๋ยวผมติ๊กไว้
มาเลยมาเลยมาเลย
หรือประตูมันใช้ได้แค่คนเดียวปะ เอ้า